สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูเห็ดนะฮะเห็ดที่เหมาะกับหน้าร้อน เมื่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกแล้วว่าถ้าใครเนี่ยต้องการจะทำเห็ดนางฟ้านะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ปรับ 2-3 อย่างเนี้ยมันก็ ยากในการทำนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากจะฝืนนะฮะไม่อยากจะฝืนทำเห็ดนางฟ้า ผมก็จะแนะนำเห็ดตัวนี้นะครับ ก็คือเห็ดขอนขาวนี่เองนะครับ เห็ดขอนขาวเนี่ยเขาชอบอากาศร้อนนะฮะเป็นเห็ดที่เติบโตได้ในฤดูร้อนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการบ่มเชื้อนะฮะหรือว่าการเปิดดอกนะครับ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่กำลังคิดอยู่ว่าหน้าร้อนนี้จะเพาะเห็ดอะไรนะฮะผมยินดีนำเสนอเห็ดตัวนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับจะพูดให้ฟังทั้งเรื่องการ ทำก้อนนะฮะการบ่มเชื้อนะฮะการเอาเข้าไปเปิดดอกนะครับ วิธีการเปิดดอก วิธีการดูแลรักษา เรียกว่า full option เลยนะครับ ภายในคลิปเดียวนะ อันดับแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือสูตรในการทำก้อนนะครับ สูตรในการทำก้อนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปปรับเปลี่ยนอะไร ไม่ต้องไปลดลำหรืออะไรเหมือนกับเห็ดนางฟ้านะครับ เพราะว่าเห็ดขอนเนี่ยเขาชอบอากาศร้อนอยู่แล้ว เวลาบ่มเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอากาศนะครับ ถ้ามันร้อนเนี่ยเขาก็จะเดินไปได้เรื่อยๆของเขาไม่มีน็อกนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้สูตรเห็ดขอนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนี่นะครับปริ้งขึ้นไปนะฮะ เอาตามรูปนี้เลยนะครับ ไปหาคลิปนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูสูตรในนั้นมีสูตรบอกว่าต้องใส่อะไรบ้าง เอาละครับฟึบกลับลงมากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากดูสูตรไปแล้ว ทีนี้พอเราทำก้อนเสร็จแล้ว การบ่มเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมจะต้องเรียงแบบก้อนนางฟ้าไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถเรียงแบบสับฟันปลา เราสามารถเรียงแบบสลับฟันปลาได้เลยนะครับ เพราะว่าเห็ดขอนอย่างที่บอกไปเรื่องอากาศร้อนไม่ใช่ปัญหากับเขานะฮะเอาละครับ เรื่องการบ่มก็บ่มทั้งหมดนะฮะอายุการบ่มก้อนก็อยู่ที่ราวๆ 45-50 วันนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำเห็ดขอนต้องเริ่มแล้วนะครับ เริ่มได้เลยลงมือสั่งเชื้อเลยนะครับ เพราะว่า เชื้อเนี่ย เชื้อข้าวฟ่างนะครับ เพราะว่าเชื้อข้าวฟ่างเนี่ย ใครจะเริ่มนะครับทำเห็ดขอนนะครับ ตอนนี้สั่งเชื้อได้เลยนะครับ ถ้าเราสั่งเชื้อช่วงนี้นะครับ เวลาเดินเชื้อของเห็ดขอนในข้าวฟ่างเนี่ยนะครับเขาจะใช้เวลา 8-10 วันนะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียวเราก็สามารถมีเชื้อที่จะไปหยอดในก้อนได้แล้ว แต่ปัญหาก็คือว่าเชื้อเห็ดขอนเนี่ยเวลาเราสั่งมาเนี่ยเราต้องวางแผนให้สัมพันธ์กับการทำก้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เชื้อมันแก่นะฮะมันจะเหนียวมากนะครับ ความเหนียวของเขาเนี่ยในระดับที่ว่าเราไปเคาะเนี่ยเคาะไม่แตกไม่ร่วนเลยแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่สั่งมานะครับภายใน10วันเชื้อมาถึงเนี่ยจะต้องลงมือทำก้อนแล้วนะฮะวันที่7ที่8เนี่ยคุณควรจะต้องลงมือทำก้อนเพื่อว่าพอเห็ดขอนเต็มภายใน10วันคุณจะได้หยอดนะฮะถ้าคุณทำไม่ทันปล่อยให้เชื้อแก่คุณจะใช้งานได้ยากนะฮะ แล้วเชื้อเนี่ยพอได้มานะครับสมมุติว่าเราทำไม่ทันจริงๆนะให้เราไปเก็บในตู้เย็นไว้ก่อนนะพอเราจะใช้หยอด พอเรานึ่งก้อนวันไหนนะครับเราก็เอาเชื้อเห็ดนะออกมาตั้งไว้ข้างนอกนะฮะเพื่อให้เข้าคลายเย็น1วันนะแล้วพอ เรานึ่งเห็ดปุ๊บก้อนเราคลายเย็นเสร็จนะฮะไอตัวเชื้อข้าวฟ่างก็จะคลายเย็นด้วยเช่นกันนะฮะพอถึงวันหยอดนะก็จะพอดีกันพอดีนะฮะพอหยอดเสร็จครับขึ้นชั้นบ่มใช้เวลา 40 ถึง 50 วันราวๆนี้นะครับก็สามารถจะเอาไปเปิดดอกได้นะใครที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการเปิดดอกเปิดยังไงนะฮะเดี๋ยวจะตามไปดูในโรงเรือนกันแต่อันดับแรกเนี่ยผมจะแนะนำโรงเรือนให้ดูก่อนนะครับว่าโรงเรือนเห็ดขอนเนี่ยเป็นประมาณไหนเราจะต้องทำประมาณไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูโรงเรือนเห็ดขอนกันไปครับ สังเกตนะครับว่า ฝั่งทางด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวหันไปดูทางด้านนู้นนะครับ จั่วทางด้านนู้นเนี่ยจะมีการปิดนะฮะจะมีการปิดป้องกันลมนะฮะเพราะว่าทิศทางลมเนี่ยมันจะพัดเข้ามาแล้วก็แสงแดดตอนช่วงบ่ายเนี่ยมันจะเข้ามาจากทางด้านนู้นนะฮะแต่ทางด้านนี้ ก็จะเปิดระบายอากาศไว้เนี่ยที่หัวจั่วนี้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยแดดมันจะติดปะทะต้นไม้นะครับมันจะไม่ได้สาดเข้ามาในนี้โดยตรงมันจะมีต้นไม้บังนะเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเห็ดขอนเนี่ยนะฮะเขาก็อาศัยนะอาศัยอากาศเช่นเดียวกับเห็ดนางฟ้าเพราะว่าถ้าเราไม่มีอากาศเข้ามาในโรงเรือนเลย ที่ผมบอกว่าให้อากาศร้อนเราก็ปิดอย่างเดียวเลยปิดทึบหมดเลยนะครับมันจะทำให้เห็ดขอนเนี่ยเขาจะขายาวนะฮะแล้วไม่มีหมวกดอกนะหมวกดอกเนี่ย ถ้าอาการของเห็ดขอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับสมมุตินะครับว่า ขายาวไม่มีหมวกดอกเป็นยังไงก็คือแบบนี้นะฮะก็คือการขาดอากาศเนี่ยขาตัวนี้จะยาวออกไปอีกนะครับไม่ใช่ยาวแค่นี้อาจจะยาวมาถึงนี่เลยแต่ว่าหมวกดอกจะเป็นแบบนี้ไม่บานนะฮะอันนี้ผมตัดไปแล้วนะฮะมันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มบานขึ้นอีกแต่เห็ดในนี้ผมตัดออกไปแล้วก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ คืออากาศในโรงเรือนเราเนี่ยนะครับให้เราสังเกตเรื่อง ดูทรงดอกเป็นหลักนะฮะถ้าทรงดอกขายาวไม่มีหมวกให้เราปรับทันทีเลยนะให้เราปรับเราลดจั่วทางด้านนู้นนะฮะอาจจะปิดไว้ข้างนึงนะถ้ามันหายแล้วภายใน 2-3 วันเนี่ย มันจะเปลี่ยนรูปทรงนะฮะมันจะเปลี่ยนจากขายาวเนี่ยเป็นขาสั้นแล้วก็จะมีหมวกนี่แสดงว่ามันหายแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังยาวอยู่เราอาจจะลดจั่วอีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อ ให้อากาศมันเข้าได้เพิ่มเติมนะฮะมันจะทำให้ทรงดอกเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ทำเห็ดขอนนะฮะการจะทำโรงเรือนขึ้นมาเนี่ยทำให้มันร้อนใช่ครับแต่ว่ามันร้อนแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะใช้ได้เลยจำเป็นจะต้องมาปรับอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ว่าเห็ดมันออกดอกนะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วทีนี้เรามาดูด้านข้างเนี่ยนะฮะด้านข้างเนี่ย สังเกตว่าแผงเนี่ยจำเป็นจะแบบต้องเป็นแบบตัว A ซึ่งผมมีการอธิบายไปแล้วว่าแผงตัว A เนี่ย มันแตกต่างกับแผงคอนโดยังไงนะฮะ เห็ดขอนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้แผงตัว A เพื่อว่าให้มีองศาในการที่ก้อนเขาพิงไปกับแผงนะครับเพราะว่าจะตรงเหมือนชั้นคอนโดไม่ได้คือชั้นตัว H นะครับเพราะว่าชั้นตัว H เนี่ยเวลาเราใส่ลงไป4ก้อนเนี่ยครับแต่ละช่องเนี่ยเราจะใส่ได้4ก้อนใช่ไหมครับ1 2 3 4อย่างเงี้ยพอเขา ก้อนเขากินอาหารไปเรื่อยๆนะฮะสังเกตนะครับก้อนเขาจะสั้นลงครับเขาจะสั้นลงไปเรื่อยๆพอสั้นลงมากๆนะครับหน้าขมำครับ มันจะคว่ำลงมานะฮะเพราะฉะนั้นการทำเห็ดขอนเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่สามารถจะใช้ ทรงแบบคอนโดได้จำเป็นที่จะต้องทำแผงตัว A นะแผงตัว A ของผมในโรงนี้นะครับมันก็ เป็นอรรถประโยชน์นะฮะอรรถประโยชน์ยังไงคือว่าเหล็กเนี่ยนะครับเป็นเหล็กซิงค์นะฮะไม่ขึ้นสนิม แต่ว่าเรามีไม้ไผ่เนี่ยเป็นตัวพิงซึ่งเป็นตัวลดต้นทุนอีกทีบางคนอาจจะใช้ซีไลน์ยิงหมดเลยก็ได้แต่ว่าราคามันก็จะสูงขึ้นนะฮะมันก็จะเป็นการวางนอนไม้ไผ่ไว้นะฮะวางนอนไม้ไผ่ไว้แนบกับเหล็กตัวนี้เพื่ออะไรครับเพื่อใช้ไม้ไผ่ตัวนี้ประกบแล้วก็ใช้ปืนลมยิงหรือว่าใช้ตะปูตอกนั่นเองนะฮะไม้ไผ่ตัวตั้งเนี่ยก็จะอยู่กับไม้ไผ่ตัวที่แนบไปกับเหล็กนั่นเองนะครับส่วน ไอ้ตัวรองเนี่ยนะฮะเพื่อนๆลองดูนะครับไอ้ตัวรองก้อนเนี่ย ทำได้2วิธีนะฮะแต่ว่าถ้าเราเอาอิฐวางเนี่ยก็ให้อิฐเนี่ยฮะ2ก้อนสูงจากพื้นเนี่ย ประมาณสัก10 เซนนะครับเพื่อป้องกันอะไรป้องกันดินโคลนที่เราลดน้ำเนี่ยกระเด็นไปเปื้อนก้อนไปเปื้อนดอกนะฮะส่วนครั้งนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีอิฐเราอาจจะใช้แบบนี้ฮะอันนี้เป็นคาน ของไอตัว เขาเรียกอะไรเป็นแปรของ C-Pack โมเนียนะฮะไอกระเบื้อง C-Pack เนี่ยตัวนี้จะเป็นแปรที่เอาไว้มุงหลังคานะฮะมันจะแข็งมากไอเนี้ยเส้นละ100นะครับก็ยาวตลอดเกือบสุดโรงเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีความแข็งแล้วอากาศถ่ายเทได้ข้างล่างนะครับ แล้วส่วนต่อมานะครับ ของหลังคาเนี่ยก็เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันกับตัวนี้ เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันกับข้างๆโรงนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ดูดซับความร้อนทำให้โรงเรือนเนี่ยมีความร้อนนะครับผม บางจุดเราอาจจะปล่อยให้มันโล่งเพื่อให้อากาศเข้าแต่บางจุดก็เป็นการบล็อกแล้วก็เก็บความร้อนไปด้วยในตัวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ต่อครับ เรามาดูทางนี้ต่อนะครับ ทางนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้เห็ดเนี่ย อันนี้เป็นเห็ดหน้าแรกนะครับลองสังเกตดูที่ปุ่มตัวนี้เนี่ยนะฮะมันเริ่มแทงออกมาจากไอ้ตัวนี้แล้วนะครับมันเริ่มแทงออกมาจากก้อนแล้วอันนี้จะยังไม่ค่อยชัดเนี่ยมาดูอันนี้ครับจะชัดหน่อยนะฮะ ตรงนี้นะครับ เวลาถามมีหลายคนถามว่าสำลีต้องเอาออกไหมถ้าเอาออกเนี่ยบางทีเอาออกก็ยังไม่หมดนะฮะแต่ถ้าเอาออกหมดเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่ดอกเห็ดแทงตรงนี้ได้อีกนะฮะแต่ตอนนี้มันแทงบริเวณอย่างนี้เท่านั้นนะฮะตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้แทงเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเปิดดอกเราจำเป็นต้องเอาสำลีออกไหมเราเอาออกนะมันก็จะมีพื้นที่ให้ดอกเกิดได้นะฮะทีนี้เราจะมาถึงวิธีการเปิดดอกกันแล้วนะครับผม พอก็เราได้อายุนะฮะก็เราได้อายุครบ 45 ถึง 50 วันนะครับมันจะมีสัญญาณออกมานะครับมันจะดันที่หน้าก้อนนะฮะถ้ามันไม่ดันนะฮะถ้ามันไม่มีเห็ดดันที่หน้าก้อนให้เราดูอย่างนี้ครับ ก้อนเราเนี่ยนะครับตรงตูดเนี่ยมันจะต้องขาวจัดนะฮะขาวจัดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก้อนนี้อ่ะเอาก้อนนี้ดีกว่าชัดๆตรงนี้นะครับตูดเนี่ยมันจะขาวจัดอย่างนี้นะมันจะขาวจัดเลยนะครับอย่างเงี้ยถือว่าก้อนเต็มเชื้อรัดพร้อมเปิดแล้วนะฮะดูด้านข้างนี้นะครับมันก็จะขาวจัดอย่างนี้เราสามารถเอาก้อนที่ขาวจัดอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาเปิดดอกได้นะครับคือพร้อมเปิดแล้ว วิธีการเปิดดอกนะครับของผมที่ฟาร์มเนี่ยจะใช้แบบ3วันนะฮะการเปิดดอกแบบ3วันต่อเนื่อง3วันต่อเนื่องทำยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวผมขอไปเอาก้อนสาธิตมาสักก้อนหนึ่งก่อน เอาละครับตอนนี้ผมได้ก้อนสาธิตมาแล้ว3ก้อนนะฮะผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าเปิดก้อนแบบ3วันเนี่ยเขาทำยังไงนะฮะการเปิดก้อนแบบ3วันนะครับเมื่อกี้หลังจากที่เนี่ยนะครับที่ตูดก้อนเราเนี่ยมันขาวแล้วเดี๋ยวผมดูประมาณนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยถือว่าใช้ได้ก็เปิดได้แล้วนะครับ ถ้าตูดก้อนเราเป็นอย่างนี้เราก็จะทำการเปิดนะฮะวันแรกของการเปิดนะครับ เราจะทำการนะครับถอดคอออกนะฮะแล้วก็ หักจุกครับ หักจุกออกนะฮะถอดคอหักจุกนะฮะแล้วก็อ้าถุงไว้ อย่างนี้ นะฮะนี่คือ วันที่1นะฮะ วันที่1เนี่ยเราทำแค่นี้เองนะแล้วเรามาสังเกตนะครับว่า วันต่อมาเนี่ยถ้ามันมีการแทงก้อนอย่างนี้แทงดอกออกมาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แทงดอกแบบนี้ประมาณสัก 5% นะสมมติว่า100ก้อน แทงมาสัก5 ถึง 10 ก้อนนะฮะให้เรามาทำการกรีดนะฮะ กรีดทำยังไงครับกรีดก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับกรีดลงไปอย่างนี้ ที่บ่าก้อนนะครับ กรีดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึง นี่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีข้าวฟ่างติดอยู่ข้าวฟ่างเนี่ยเราเอาออก ก็ได้นะครับแต่บางคนไม่เอาออกก็ได้เหมือนกันเพราะอะไรเชื้อเห็ดขอนเนี่ยมันแข็งแรงครับถ้าเราไม่เอาออกมันก็ไม่มีปัญหากับก้อนครับไม่เหมือนเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าถ้าไม่เอาออกอย่างเงี้ยมันเสี่ยงเป็นราเขียวนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็วิธีการเปิดหน้าก้อนก็เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเปิดกรีดอย่างนี้เสร็จนะครับวันแรก วันสอง เรายังไม่ต้องรดน้ำนะฮะเรารอให้ก้อนเขาเป็นอย่างนี้ก่อนนะพอเรากรีดแล้วนะครับก้อนเขาจะขาวอย่างเงี้ยฮะเนี่ย จะขาวประมาณอย่างนี้นะครับหน้าก้อน เราถึงเริ่มรดน้ำนะครับ นี่คือ วิธีการเปิดดอกนะฮะ หลังจากนั้น วิธีการเก็บนะฮะพอดอกออกมาแล้วเราก็ต้องเก็บถูกไหมฮะ พอ ดอกเราเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันโตประมาณเหรียญ5นะฮะหรือว่าไม่เกินเหรียญ10เราจะตัดเราจะใช้กรรไกรเนี่ยตัดนะฮะแต่ในที่นี้ผมจะตัดก็คือเอามีดเนี่ยเฉือนลงไปอย่างเงี้ย กรรไกรหรือกรรไกรเนี่ยตัดตรงเนี้ยนะครับแค่นี้ ไอตอที่เหลือเนี่ย ไม่มีปัญหาปล่อยได้เลยนะฮะสังเกตจากนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ เนี่ยดูตอที่มันออกมาเนี่ยมันจะฝ่อไปเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตอก่อนอันนี้ตอที่เพิ่งตัดไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนี้ที่ฝ่ออย่างเงี้ย มันจะฝ่อไปนะบางคนอาจจะเจอราเขียวที่หน้าก้อนอันนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะอีก 2-3 วันมันจะหายไปเองนะครับไอตัวราเขียว ส่วนใครที่เปิดไปแล้วหน้ามันดำคือเป็นธรรมชาติของเขานะครับหลังจากที่เปิดไปแล้วได้สักอาทิตย์หนึ่งหน้าก็จะเริ่มคล้ำดำขึ้นนะฮะดำขึ้นไปเรื่อยๆนะก้อนเขาก็จะฟีบลงฟีบลงนะครับแล้วก็สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆนะฮะเขาจะอยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือนนะฮะเนี่ยฮะผมอยู่ในนี้ประมาณ 5 นาทีแล้วเหงื่อเริ่มออกนะเพราะในโรงเรือนเนี้ยมันมีความร้อน ร้อนและชื้นสังเกตนะครับพอผมเก็บเสร็จเนี่ยผมก็จะรดน้ำที่พื้นเนี่ยก็จะมีความชื้นเนี่ยฮะไอ้ก้อนที่เราเพิ่งเปิดปากไปเนี่ยก็ยังมีน้ำเปียกอยู่นะฮะ ก็นี่นะครับเห็ดหน้าร้อนที่แนะนำให้ทำตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยบางที รอบมันอาจจะนานถ้าอากาศมันไม่เป็นใจแต่ถ้าในหน้าร้อนนะครับมันจะอยู่ราวๆ10 วันนะ10 วันก็จะออกทีหนึ่งนะแล้วจะออกไปเรื่อยๆนะฮะแต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือว่า เราเนี่ยฮะต้องมีก้อนพอสมควรนะฮะ เพื่อมันจะหมุนเวียนกันนะครับอันนั้นออกอันนี้หยุดอันนี้ออกอันนี้หยุดอย่างเงี้ยมันจะมีก้อนที่เราเก็บตลอดถ้าเรามีก้อนน้อยเกินไปนะฮะมันจะไม่มีดอกพอขายนะแนะนำว่าถ้าทำเห็ดขอนนะครับทำสัก 2,000 ก้อนกำลังดีครับกำลังมีดอกขายทุกๆวันนะฮะจะมีรายได้วันหนึ่งก็ 600-700 บาทก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม แล้วความจุของโรงเรือนเนี่ยก็เคยทำไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านั้น ก็เดี๋ยวลองย้อนไปดูกันดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนี่นะครับก็คือการรีวิวเห็ดขอนนะครับสำหรับหน้าร้อนนี้ที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยลองปลูกดูถ้าคนที่ดูอยู่นะครับอยู่ในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางหรือที่มีคนที่นิยมบริโภคเห็ดตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ลองทำดูนะครับเพราะว่าราคาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าทำส่งเขาก็โลประมาณ90 บาทแต่ถ้าทำขายเองขายได้ถึงโลละ150นะครับผมตัดให้สวยๆนะครับผม แล้วก็เชียร์ให้ลูกค้าดูของเราสินค้าอย่างเงี้ย สวยๆอ่อนๆนะครับลูกค้าเราก็จะ ให้การอุดหนุนเป็นอย่างดีนะครับโอเคก็นี่คือเห็ดสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับถ้าขาดตกบกพร่องไปก็ รบกวนชี้แนะด้วยนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับช่องสาระแนเห็ดนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยส่วนใครที่ติดตามแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจส่วนใครนะครับอยากได้นะครับก้อนเห็ดเอาไปเปิดดอกก็มีลิงก์อยู่ที่ description ข้างล่างนี้นะครับตรงรายละเอียดนะฮะลองกดไปดูนะครับอยากได้5ก้อน10ก้อนก็ลองไปเปิดดูมีจำหน่ายนะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องรบกวนขอตัวไปก่อนนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีครับ